ผมได้สี่พันได้ตลอดนั้นได้ตลอดไปเลย
อ๋อ
อ๋อถึงมือสี่พัน
แสดงว่าพี่ตีสมัยนั้นก็ต้องมีห้าหกหมื่นเจ็ดแปดหมื่นมัน
ต้องมีครับ
ก็
ต้องมีอ่า
แต่ผมถามว่าผมเป็นแชมเปี้ยนทำไมได้ค่าตัวน้อย
อ่า
มันก็เลยโวยวายว่าผมเป็นไอ้ตี๋ซ่าชอบโวยวาย
อ๋อ ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอสทะเลมวยไทยนะครับวันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดอุบลอยู่ แล้วเรามาอุบลแล้วถ้าไม่สัมภาษณ์คนนี้ ก็แสดงว่ามาไม่ถึงอุบลนะครับสมัยตอนชกมวยนี่ โอ้ยดังมากสมัยนั้นฉายาเขาก็รู้อยู่นะครับฉายาเขาว่าตี๋ซ่านะครับครับสวัสดีครับพี่ไกรเพชรสอประทีปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็มีคฤหาสน์อีกคนหนึ่งว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะคฤหาสน์เนี่ยเขาจะรู้เขาเคยอยู่กับพี่ตีมาก็เลยมาสัมภาษณ์ด้วยกันพี่ตีตอนนี้พี่ตีอายุเท่าไหร่ละ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
อ๋อรุ่นน้องพี่หมูสองสามปีกุดผาดน้อยพี่ตีเริ่มมาต่อยมวยยังไงสมัยก่อน
ครับ สมัยก่อนเป็นลูกคนจีน
ลูกคนจีน
ก็เรียนหนังสือจีนก็ไปซ้อมมวยฮัท
อ๋อพี่ตีเรียนหนังสือจีนด้วยแล้วพูดจีนได้ไหม
ครับ ก็โอยตานิดนิดเกียนิดหน่อยนิดเกีย
<laughs> แล้วต่อยยังไงสมัยนั้น
สมัยนั้นก็ต่อยก็ไปซ้อมกันก็ต่อยกันเรื่อย
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นตอนที่
ตอนนั้นก็สิบสองสิบสามปี ก็เรียนไปแบบ
พี่ตีต่อยมวยตอนนั้นซ้อมอยู่ค่ายไหนเริ่มแรกเลยเนี่ย
พอเมืองอุบล
ซ้อมอยู่พอเมืองอุบลเลยทั้ง
พี่พจน์วงเมืองจันทร์
อ๋อพอเมืองอุบลก็ยังมีพวกโอโลโน
ครับ
ไม่ไม่ไม่ตอนนั้น
ไม่แต่นั้นพวกนั้นรุ่นหลัง
มันรุ่นหลังรุ่นหลัง
รุ่นหลังรุ่นหลัง
รุ่นหลังพอเมืองอุบลหลังๆก็มีไม่กี่คนละเหลือไม่กี่คน
ตอนนั้นมารุ่นไฟต้าเทพรัตน์
อ๋อไฟต้าเทพรัตน์
ครับ
รุ่นนี้ก็รุ่นเดียวพวกชาลิตเจ้ามงกุฎ
ใช่ใช่
รุ่นรุ่นนี้เพราะสมัยผมเริ่มดูมวยครั้งแรกเนี่ย ผมดูชาลิตเจ้ามงกุฎก่อนสมัยก่อน
โอ้ชาลิตต่อยดี
พี่ชายผมเนี่ยเขาจะชอบชาลิตเจ้ามงกุฎมาก
ชอบ
แล้วเขาก็อยากให้เราเป็นนักมวยเขาเวลาชาลิตต่อยช่องเจ็ดเขาก็จะพาเราไปดู
ใช่ ใช่
นั่นแหละนักมวยไทยคนแรกที่ผมดูคือชาลิตเจ้ามงกุฎ
ชอบอยู่
นะ
ต่อยสวยอยู่
พี่ตีเข้ากรุงเทพไปปีไหนต่อยเยอะไหมก่อนจะเข้ากรุงเทพเนี่ย
ก็ต่อยเยอะอยู่ที่อุบลแต่ไปต่อยไปครั้งแรกก็ไปชนะสอนพิชัยศรีราชโดโช
อ่า เสียราชเดโช สอนพิชัยเสียราชเดโช
ไปเดิมพันไปกินเดิมพันเขา
อืม อืมเข้ากรุงเทพไปปีไหนพอจำได้ไหม
ก็ประมาณหนึ่งหกหนึ่งสี่หนึ่งสามนี่ละเพราะว่าไปต่อยคู่เอกมากที่สุดก็หนึ่งหก
อืม อืม อืมอืม
ตอนนั้นมันเป็นวันปฏิวัติพอดี
ก็แสดงว่าสิบหกตุลาหนึ่งหก
สิบหกตุลา
ใช่
ตอนนั้นเกิดปฏิวัติอ๋อ
ตอนนั้นเป็นคู่เอกปฏิวัติ ก็ต่อยตลอดต่อยคู่เอกราชเมืองลุมพินีมากที่สุดราชเมืองต่อยคู่เอกมากที่สุด
อืมอืม
เอาแล้วแล้วคำว่าตี๋ซ่านี่
เกิดขึ้นเพราะว่าผมเป็นโวยวายเรื่องเงินค่าตัวเป็นแชมเปี้ยนเขาให้แค่ สี่พัน บาท
ปีนั้นปีไหนสี่พันบาทเนี่ย
สองพันห้าร้อยสิบหก
สิบหก
คือนักมวยรุ่นเดียวกับผมมีวิชาน้อยมีผุดผาดน้อยมีนรงน้อย มีพวกนักมวยดังๆทั้งหมดแล้ว
ฟ้าใสเคยต่อยไหม
ฟ้าใสเคยต่อยเดิมเดิมเดิมพันกันข้างละหกแสนกว่า
ฟ้าใสทวีชัย สมัยนั้น
สมัยนั้น
สมัยนั้นหกแสนกว่าถ้ามาเป็นสมัยนี้ก็น่าจะประมาณสัก
ล้านกว่า
โอ้ยไม่ใช่ล้านกว่าแล้ว
เป็นล้าน
ข้างละสี่ห้าล้านได้
เอาเอาแค่ว่าห้าแสนถ้ามาเป็นปัจจุบันนี้น่าจะมีห้าล้านนะสมัยนั้นข้างละห้าล้าน
ห้าล้านได้ครับ
เดิมพันกัน
แล้วก็ต่อยกับพี่บัตรนี่คือ
ก็ ผมชนะคะแนน
ชนะคะแนนโอ้โห
คือแกต่อยผมไม่ถูกผมเร็วมาก
พี่พี่ตีเป็นมวยเร็วกันนั้นยอมรับฉายาแล้วก็ตีซ่าไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะบอกก่อน
นอกเวทีก็เร็วนะครับพี่
<laughs> เออเดี๋ยวอย่างคฤหาสน์เนี่ยเขาจะ
เมื่อก่อน
เคยอยู่กับพี่ตีอืม
เคย ครับเคยอยู่
ผมเป็นเป็นเทรนเนอร์ดูแลพวก
เทรนเนอร์
ครับ
นี้ทุกคน
อืม
ชกมวยผมก็สอน ไอ้อะไรไอ้ได้นพเดชทวดี
นพเดชอืม
ถูกต่อยน็อกตลอดพอผมไปสอนให้ไม่เคยต่อยถูกหน้าครับผมเป็นนักมวยคนแรกที่ใช้ลีลาของเลียวนาดหลบกับเชือก
อ๋อ
คนแรกนะไม่ใช่คนไทยอันนี้เป็นนักมวยไทยคนแรกที่หลบกำบัดต่อยกับวีรชาติสอนแดง
พี่ตีต่อยมวยเยอะไหม
ผมต่อยมากที่สุดนะ
ประมาณสองสองร้อยได้ไหม
โอ้สองร้อยเลยนะเพราะว่าผมต่อยบางทีต่อยวันหนึ่งสองทีสามทีก็มี
เลย อืมสมัยก่อนต่อยอยู่อุบลอย่างเดียวเลย
ไม่มีใครชกด้วยแล้วต่อยต่อยเรื่อย
อืมสมัยก่อนต่อยอุบลเนี่ยมีมวยจากกรุงเทพมาเคยต่อยกับเรามั้งไหมที่มันมาต่อยกับเรา
มาก็มาเสียแพ้เดิมพันหมด
แพ้มีใครมั่งตอนยุคนั้น
โอ้จำนึกไม่ออกหลายคนอยู่
ยังเสีย อืม
ฟ้าแก้วอย่างนี้ก็เสียหมด
ฝาแก้วสุระก่อสร้าง
ฟ้าแก้วไอ้พวกนรงน้อยอะไร
นรงน้อยเกียรติบัณฑิตสีแพรอืมอืมอืมอ๋อมาต่อยที่อุบลนี่
สีแพรอย่างนี้มาเสียเดิมพันผมหมดแหละ แพ้ผมหมดทุกคน
สมัยผมเด็กๆเนี่ย ผมซ้อมมวยคู่ร่วมกับพี่ป่วน
ปวนเลยเนาะ
สีแพร
สีแพ้
อ๋อสีแพร
ต่อประทีปเอ้
สีแพ้ สอง
ก็
ยต่อสีแพรดวงประทีป
ไปสีแพรเกียรติเกียรติ
แล้วตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นเกียรติ
เกียรติสมภพ
เพชรสมภพครับ
สมภพ
ใช่
แต่ตอนเด็กๆเนี่ยผมซ้อมอยู่กับพวกพี่ป่วน
ก็ ก็มาเสียเดิมพันให้ผมอยู่ที่อุบลนะ
อืมตรงนี้ปะที่ใช้อ๋อไม่ฉายาตีซ่านี่คือ
เนี่ย
ค่าตัวน้อยกูก็เลยโวยวาย
โวยวายมันให้น้อยน้อยมันให้สี่พัน
<laughs> เออ เป็นแชมป์เนี่ยนะ
เป็นแชมป์มันได้สี่พัน
แล้วไอ้พวกตัวที่ไม่ได้เป็นแชมป์สมัยนั้นก็มี
ไอ้ไอ้มีวิชาน้อยมีนรงน้อยมีผุดผาดน้อย
พวกนี้เขาหลายหมื่นนะ
พวกนี้ก็หลายหมื่นแต่ผมถามว่าผมเป็นแชมเปี้ยนทำไมได้ค่าตัวน้อย
อ่า อ่า
มันก็เลยโวยวายว่าผมเป็นไอ้ตีซ่าชอบโวยวาย
อ๋อไม่แล้วแต่ตอนนั้นหัวหน้าค่ายเขาไม่
เขาไม่ยอมเขาเอาแค่นี้มันก็ไปเขาก็เดินหนีกลับบ้านเลยให้ก็
หัวหน้าค่ายตอนนั้นอเมืองอุบลนี่คือ
ใช่ ไม่ใช่ไม่หัวหน้าค่ายอยู่สกลพัฒนาประทีปเขาเรียกว่าจอมประสาท
พี่พี่สกล อืมอืมพี่สกลอ๋อ
คือแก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 ต้องเอาไปเลี้ยงมวยเยอะอยู่แต่ทีนี้เราก็อยากได้ค่าตัวเยอะ
อื ม ไม่ตอนนั้นแบ่งยังไงกันค่าตัวสี่พันนี่คนละสองพันเหรอ
ๆก็ ได้ได้ได้แค่ไม่ผมได้สี่พัน
อ๋อแต่ ไม่รู้ว่าหัวหน้ารับมาเท่าไหร่
ไม่รู้ไม่รู้ครับครับ
เราถ้าไม่รู้เท่าไหร่ได้ได้ตลอดนั้นได้ตลอดไปเลย
อืม อ๋อ
อ๋อถึงมือสี่พัน
แสดงว่าพี่ตีสมัยนั้นก็ต้องมีห้าหกหมื่นเจ็ดแปดหมื่นมันต้อง
ต้องอย่างนั้นครับครับ
ก็
มีแต่หัวหน้าให้สี่พัน
ก็วิ วิชาน้อยผุดผาดน้อยนรงน้อย
ครับผม
ไอ้พวกไอ้นักมวยดังๆไอ้เก่งกาจเก่งเกิดอยู่อันดับ
อืม
สุดท้ายผมหมด
พวกนี้ อืมอืม
แต่มันค่าตัวมันหกเจ็ดหมื่นไอ้ผมแม่งค่าตัวเป็นแชมเปี้ยนได้แค่สี่พัน
แล้วพี่ตี
แล้วแล้วผมไม่โวยวายให้ผมทำยังไงอะ
แล้วพี่ตีไม่ถามหัวหน้าค่ายเหรอ
ถามถามมันก็บอกเดินหนีเฉยๆเดินแล้วเอาไปกันกลับบ้านเลย
อ๋อ แสดงว่าไม่กล้าบอกความจริงอันนี้เราเราไม่รู้มันผ่านมาสักห้าหกสิบปีแล้วอืม
มันผ่านมาเยอะแล้วแล้วไม่เกินสี่พันนะพอต่อยวังไพโรจน์สงครามผมก็เตะขาหัก
วงไทยอืมอืม
ต่อยไอ้ปากรสอนรามพวกนี้พวก
ปะเกาปะกรสอนราม
เออเยอะแยะเลยพวกนี้ต่อยแพ้ผมหมดแต่ได้แค่แค่นี้มึงเอาไม่เอาแมวก็เลิกไป
สี่ แสดงแสดงว่าหัวหน้าค่ายตั้งไว้แค่นี้
ไม่ค่าตั้งนะเขา
งบแค่นี้สูงกว่านี้ไม่
ได้ อาจจะได้
ไม่
ได้แล้ว
เขาบอกว่าอย่าให้มันเยอะถ้ามันเยอะมันจะเคยตัว
อื
อืม
เขาเตรียมกันกับนักมวยโปรโมเตอร์ว่า
ม นั้นถ้าอย่างนั้นเราต้องตั้งกฎนี้มั้ง
เอาจริงๆนะอันอันนี้จริงๆเรื่องจริงนะ
กับนักมวยที่ค่ายอืม อืมสมัยนั้นนะรุ่นพี่ตีเนี่ยอย่างน้อยๆเมื่อสักห้าสิบปีที่แล้ว
เออมันต้องได้
ผมคิดว่าอย่างน้อยๆต้องมีหกเจ็ดหมื่น
มัน ต้อง ต้องเจ็ดเจ็ดหมื่น
นั่นนะประมาณนั้นสมัยรุ่นพี่ตี
ก็ลองแชมป์อันดับหนึ่งถึงอันดับสิบหกเจ็ดหมื่นทุกคน
อืมมีพี่ตีได้คน
ยกเว้นผมเป็นแชมเปี้ยนได้ค่าตัวสี่พัน
แต่พี่ตีไม่รู้ว่าค่าตัวจริงเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่ใช่
แต่หัวหน้าค่ายน่ะจ่าย
ให้เท่านี้เอาก็
จ่ายไฟละสี่พันสี่พัน
เปิดได้สี่พัน
จะเอาไหมไม่เอาก็กลับบ้าน
แล้วอย่างนี้
ผมไม่ผมไม่ได้ต่อยปีหนึ่งแกไม่ให้ต่อยเพราะว่าผมโวยวาย
โวยวายอ๋อ ก็สรุปแล้วต่อยมวยมาจนเลิกเนี่ยก็ได้แค่สี่พัน
ผม ได้สี่พัน
ได้สี่พัน
ที่ผมตั้งตัวได้ไม่ใช่ว่าได้เงินค่ามวยนะ
อืม
ผมตั้งตัวได้ผมทำหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเมืองอุบล
พี่ตีทำหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนี่
รักอุบล
รัก
ทำตั้งแต่ปีไหนอ่ะ
ผม โอ้ทำตั้งแต่เกือบสามสิบปีผมก็ตั้งตัวได้ซื้อบ้านเจ็ดแปดแสนก็มีทุกอย่างครบหมด
อืมแต่สมัยพี่ตพี่ตีต่อยมวยนี่คือมีมีเงินเก็บไหมไม่มี
ไม่ได้เงิน ไม่มีเลยสลึงหนึ่งก็ไม่มีเพราะมันจ่ายค่ารถทัวร์รถกิน
อ๋อ
อืม
บางทีเราก็
แล้ว
แล้วซ้อมที่อุบลหรือซ้อมที่กรุงเทพครับ
ซ้อมอุบล
อ๋อซ้อมอุบล
ซ้อมอุบล
ซ้อมกรุงเทพไม่เคยซ้อมซ้อมได้สี่ห้าวันก็ชกเลย
แล้ว ไปไปกรุงเทพไปซ้อมค่ายไหนสมัยก่อน
สอประทีป
สอประทีป
อยู่ซอยภาษีสอง
อ๋อสอประทีปนี่ก็มี
มีไอ้
มีค่ายอยู่ที่ที่กรุงเทพด้วย
ต้น กรุงเทพ แต่ไม่ค่อยมีคนจับเป้าก็ไม่ต้องคือคนจับเป้าเราต้องจ้างเขาอีกนะไม่ใช่ไม่จ้างนะถ้าไม่จ้างมันก็ไม่จับให้เรา
โอ้ยคิดดูสมัยก่อนสี่พัน
ผมต้องจ้างห้าร้อยพันหนึ่งให้เขาไป
ช่วงนั้นทองก็ประมาณสัก
สี่ร้อยห้าร้อยหกเจ็ดร้อย
หกเจ็ดร้อย อืมหกเจ็ดร้อยรุ่นประมาณปีหนึ่งกว่าน่าจะ
หกเจ็ดร้อย
หกเจ็ดร้อยบาทหนึ่งนะ
ผมแจกทองฟรีหมดเลยพี่ลูกน้องผมจึงแจกซื้อทองแจกผมซื้อทองแจกหมดคนละบาทสองบาทซื้อให้หมด
แล้ว สมัยพี่ตีต่อยมวย
ใช่ ผมมาได้ทิปเยอะ
ติ๊บจากไหนอะ
ทิปจากแฟนมวยที่เขาเขาเล่นเราเขาเอาให้
เซียนมวย อื
เราสองพันสามพันบาท
ม
อาชีพอย่างเงี้ย
อืมอาชีพอาชีพสมัย
แต่ สมัยนั้นเขาชอบผมเยอะและความชกมวยดูเดือดแล้วก็เร็วด้วย
สมัยพี่ตีต่อยมวยพี่ตีมี มีนักมวยคนไหนไหมที่ว่าต่อยยากที่สุดเนี่ย
ต่อยยากสมัยก่อน
พี่ตีพูดดังนิดนึงอืมพูดดังนิดนึงอืม
<coughs> สมัยก่อนมันก็มีอยู่มวยซุ่มมาจากโคราชชื่อเยียวแดงเตะขาเจ็บมากเลยเกือบเกือบแพ้น็อก
เหยี่ยวแดง
เดี๋ยวได้
เหยี่ยวแดงบดินทร์เดชาหรืออะไรอะ
เออผมไม่ไม่รู้จัก
ไม่รู้หรอก
อืม
พวกฟ้าประกอบสิงห์สำเหลี่ยมพวกจ็อกกี้พวกนี้แพ้
อ๋อฟ้าประกอบ จ็อกกี้
แพ้ผมหมดพวกนี้แพ้ผมหมด
อ๋อพวกฟ้าประกอบจ็อกกี
จ็อกกี้แล้วก็ไอ้
้ จิตติเคยต่อยไหม
กีติเคยชกผมแพ้คะแนน
อ๋อ
ผมแพ้คะแนนเพราะผมเที่ยวเก่ง
อ๋อตอนนั้น
เที่ยวอย่างเดียวเลย
พี่ตีที่สมัยนั้นก็ถือว่าเป็นมวยเพย์บอยคนหนึ่งพอๆกับพอๆกับพี่บัตรสมัยนั้นนะ
เที่ยว ไม่ไม่ผมผมแรงกว่าแกเยอะผมเที่ยวผมเที่ยวทุกอย่าง
อืม อืม นักพี่ตีสมัยหนุ่มๆ
ครับอันนี้หนุ่ม
ก็หน้าตาดีพอสมควร
ๆครับ
เหมือนดาราจีนสมัยก่อนดูไปดูมาคล้ายๆแบบเหมือนพวกตีหลุงพวก
ที่หลุงใจ
เออสมัยก่อนหุ่นดีอะไรดี
ผมชกมวยผมไม่ค่อยซ้อมผมซ้อมน้อยที่สุดในชีวิตตั้งแต่นักมวยมาขณะผมต่อยวังไพ่นี่ผมเล่นไพ่ตั้งแต่สี่โมงเย็นไปถึงสว่างพรุ่งนี้ แล้วไปชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วก็ชกเลย
แล้วเวลามาคุมนักมวยทำไมบอกให้นักมวยซ้อมเยอะจัง
พอ
ไม่
ๆเออเออนักมวยขี้เกียจนี่นะ
ไม่ได้อันนั้นอยู่ เฮียอังมอแกคุม
<laughs> นักมวยขี้เกียจส่วนมากมาคุมมวย
แก เฮียรักผมนะ
จะบังคับให้นักมวยขยันซ้อมแต่ทำบางทีตัวเองเป็นนักมวยทำไมถึงขี้เกียจเนี่ยมันก็ เหมือนไอ้บาสอย่างเงี้ยสมรักจอมโมเงี้ย
อืม ก็นี่ก็ถามดูสิว่าผมได้มาผมมีเงินเท่าไหร่ผมเลี้ยงเต็มที่
อืม
นักมวยก็ยังมอแก่ติปผมวันละก็สองพันทุกวันทุกวัน
อืมอืมอืม
ติปมาก็เลี้ยงเด็กนักมวยด้วยเพราะถ้าเราไม่เลี้ยงเราจะบังคับเขาไม่ได้เราขี้เหนียวมันบังคับกันไม่ได้
อืม มีประทับใจไฟไหนไหมต่อยมวยมา
ก็ต่อยกับฟ้าใส เดิมพันข้างละหกแสนกว่าบาท
อ๋อ ตอนนั้นก็ได้ค่าตัวสี่พันเหมือนเดิม
ไม่ได้ได้ได้ขึ้นมาได้มาแปดพัน
ได้ได้ทิป ได้อัดฉีด
รวมทั้งทิปนะ
ลงทั้งทิปก็ได้ประมาณทิปก็ได้ประมาณเจ็ดแปดพัน
เจ็ดแปดพัน
เพราะว่ามันมีคนเบี้ยวค่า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 เดิมพัน
อืม ค่าถือเดิมพัน อืม
ก็เลยหกเจ็ดพันก็นิดเดียว
พี่ตีมีต่อยมวยเคยโดนไล่ไหม
เคยเคยชกกับไอ้วัฒนพลวีรพล มันเตะขาผมไม่ไหวผมไม่ได้วิ่งไม่ได้ซ้อมเขาเลยว่าผมล้มมวย
โดนไล่
โดนไล่ก็ไปกลับไปนอน
โดโดนไล่ที่ไหนที่
ที่ราชดำเนิน
รามเนินแล้วพี่ตีเลิกมวยมาประมาณปี
โอ้เลิกก็นี่ละปีสามสิบศูนย์กว่าก็เลิกแล้วล่ะเพราะอายุเยอะ
สามกว่า
ไฟสุดท้ายชกกับใคร
ไป ชกกับไอ้เทรนเนอร์ชื่อไอ้จ็อกกี้สู้มันไม่ได้
ใคร
ไอ้จ็อกกี้จับเป้าอ่ะเดี๋ยวนี้ที่วลิน
ที่ไหนพี่ที่ไหน
อ๋อไอ้จ็อกกี้พอเมืองอุบลเปล่า
เออไม่ไม่จ็อกกี้เพราะว่า
เฮ้ย มันมันรุ่นหลังพี่ตีเยอะนี่
รุ่นหลังเยอะมันเป็นเทรนเนอร์
เออน่าจะรุ่นรุ่นผมนะผม
เอ อ
ผมรู้สึกจะเคยต่อยกับผมจ็อกกี
แต่ แต่แต่แต่เก่งมากนะ
้ เคยต่อยกับผมสมัยเด็ก
มันมัน มันเป็นนักมวยที่เก่งมาก
ๆอืมอันนั้นก็เจ้าเล่ห์เหมือนกัน
เจ้าเล่ห์ใช่
แต่แต่
แต่แต่ทีนี้มัน
น่าจะคนเดียวกับที่เคยแพ้เคยแพ้ผมมานั่นแหละ
เออ
จ็อกกี้สมัยก่อนตอนหลังมันมาเปลี่ยนอะไรเมื่อก่อนจ็อกกี้พอเมืองอุบลเคยต่อยกันสมัยสักสามสิบกว่าโล
ใช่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  ลักกี้สอเพชรอุบลเนี่ย
สี่สิบโล อืมอืมอืมอ๋อเลิกแพ้แล้วก็เลิกเลย
ผมเคยชก เลิก เลิกเลย
เออเดี๋ยวผมผมถามนิดนึงสมัยผมเด็กๆเนี่ยผมจะได้ยินข่าวว่าพี่ตีกับพี่พุทธเนี่ย เคยต่อยกัน
เออ เคยชกกัน
ก่อนก่อนจะต่อยจริง ต่อยกันก่อนตอนเช้า
ใช่
เพราะอะไรอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้คนที่เอาผมไปชกมวยเขาไปให้ผมคุมน้ำหนักวิ่งตอนเช้า
อ่า อืมร้อยเท่าไหร่ตอนนั้นต่อยร้อย
ให้ร้อยสามสิบห้าปอนด์
ต่อยร้อยสามห้าปอนด์
แต่พุทธมาชั่งร้อยหกสิบห้าปอนด์
โอ้โห
ทีนี้ผมบอกให้ลดหน่อยนิดหน่อยมันไม่ยอมลดเลยมาต่อยผมปึ้งเลย
สามสิบ แต่พี่ตีไม่ได้สู้
คือ ไม่สู้ผมก็ไปแจ้งความคือเอาเปรียบผมเอาเปรียบผมไม่ว่านะนักมวยผมไม่เคยกลัวเลยบุรีรัมย์เคยได้ยินไหม
อืมบุรีรัมย์ใหญ่
ตัวใหญ่มากนี่
เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเร็วๆเนี้ยไม่อาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละ
น่าละ ก็ต่อยกันก็แบกน้ำหนักตั้งสิบห้าปอนด์ยี่สิบปอนด์ผมก็ไม่ว่าหรอกถ้าถ้าแบกแล้วบอกก่อน
อืมอืม
อันนี้แบกให้ผมไปรถวิ่งจนเหงื่อแตกเหงื่อชุ่มหมด
อืม
แล้วก็มาบอกว่าต่อย
ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้า ผมก็ชั่งโอ้ร้อยหกสิบห้าแล้วผมร้อยสามสิบห้าแล้วมันจะชกกันได้ยังไง
ร้อยสามสิบห้ายังบังคับให้เราไปลดน้ำหนักอีก
บังคับผมไปลดหนักจนเหงื่อชุ่มหมดเลย
อัน อันนี้ต่อยที่อุบลมั้ยหรือว่า
ต่อยที่ลำปาง
ลำปางอ๋อ
ลำปาง
ผมไปต่อยลำปางหมดทุกคนสมัยศักดิ์พวกบุกเดียวผมไปปราบมาหมด
บุกเดี่ยวมอลูกพิทักษ์
เมื่อ
อืม
สมัยศักดิ์ลูกวิเชียร
สมัยศักดิ์
ตัวนั้นผม
สมัยศักดิ์ลุงลุง
ลูกลูกวิเชียร
ลุงวิเชียร
ก็ไปไปปราบพวกนั้นหมดทุกคนเลย
อืม
เพราะปราบมันตัวใหญ่มีต่อยตัวเท่ากันมีฟ้าแก้ว
ฝาแก้วสุรักษ์ก่อสร้าง
ฟ้าแก้วสุรแก้วแล้วก็มีไอ้
สร้าง
นรงน้อย
เกียรติบัณฑิต
ไม่ใช่นรงน้อย ไอ้มวยมวยของเสียเสียอะไรอะมวยนรงน้อยสักนรงอะไรอะ มวยเข่าอะ
สมัยนั้น
บุรีแล้วบุรีรัมย์คุณคิดดูบุรีรัมย์กับผมมันจะต่อยได้ไง
โอ้ยผมรู้ลูกบุรีรัมย์มวยใหญ่เลย
แล้วผมตัวเท่าร้อยสามสิบปอนด์กับตัวหกร้อยหกสิบ
อืม
มันต่อยกันไม่ได้แต่กรุงเทพ
ร้อยหกสิบกว่า อืม แพ้ชนะต่อยก็บุรีรัมย์นี่แพ้แพ้เขา
แพ้คะแนน พี่รู้ไหมว่าพวกนี้แบกหนักมันร้อยสามสิบกว่าปอนด์นี้ไม่มีใครน็อกผมได้สักคน
คงเดชก็เคยต่อย
เคยไปลงนวมวิชิตลูกปังปะสร้อยก็ไปลงนวมให้
วิชิต
วิชิต
อ๋อ
ก็ไปซ้อมให้ไปสอนมวยไปแก้มวยต่อยกับผุดผาดน้อยให้
อืม วิชิตอ๋อฉลามขาว
ฉลามฉลามขาว
ฉลามขาว
ผมก็ไปสอนแต่ที่นู่นดีนะอาหารการกินดีมากเลย
อืมอยู่ชายทะเล
เขาใกล้ทะเล
อืม
อืมแต่ผมอยู่กับเฮียอังมอถามดิผมคุมมวยเกือบสองปีอะ
ไอเซียนไอเซียนก็
นี่ก็คุมหมด
ซ้อมอยู่ข้างหมอด้วย
ครับสู่อังมอ
อยู่อังมอหมดผมดูแลหมดแล้วผมเป็นคนนิสัยเลี้ยงเต็มที่
อืมอืม
ถ้าเราไม่เลี้ยงเขาเราไปคุยเขาไปบอกเขาเขาไม่เชื่อ
อืมไม่แล้วแล้วทุกวันนี้พี่ตีนี่ครอบครัวมีลูกกี่คนครับตอนนี้
มีลูกสามคน
สามคน
มีหลานสอง
หลานสองยังอยู่ด้วยกันหมดนะ
ยังอยู่อยู่แต่บ้านมันคนละหลังมันแยกกันหมดเลยพี่ผมซื้อที่ดินไว้หลายหลังผมซื้อที่อยู่เทียบตาจิตก็ไร่หนึ่งสว่างวีระวงศ์ก็ไร่หนึ่งแล้วก็ที่บ้านผมก็สองงานใหญ่
อยู่ที่อุบลนี่ อืม อืม
สุขภาพตอนนี้
ๆสุขภาพไม่ค่อยดีเดี๋ยวนี้
อ๋อครับ
ตาก็ไม่ค่อยเห็นแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นอะไรตาต้อหรือ
ตามันมันมันลักตามันมันฟางไปหมดแล้วมองไม่เห็นแล้วเดี๋ยว
น่าจะเป็น น่าจะเป็นตอป่ะ
ใครเป็นต้อแต่ผมคงไม่ไม่เป็นรักตาหรอก
มันมันน่ามันเดี๋ยวนี้มันผ่าตัดง่ายฮะ
ผ่าตัดง่าย
เหรอ
ง่าย
ผมเคยลงนวมแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์
โอ้โห แสนศักดิ์นี่
ผมรับจ้างผมรับจ้างลงนวมที่หนองด่าไอ้แสนศักดิ์ไอ้เหี้ยมึงชกไม่ถูกมันเลย
โอ้ยเขาช้ากว่าพี่ตีเยอะอย่างพี่แสบ
เอออย่างผมมันผมมันหลบแบบเห็นหลบตะเชือกแบบคุณนะคุณไม่หลบตะเชือกนี่ใครหลบคนแรกผมชกกับวีรชาติผมไปเรียนแบบเลียวนาดคนแรกแล้วไปชกกับวีรชาติสอนแดง
เร็วนาด อืม
ผมหลบกับเชือก เอวผมมันเร็ว
อืมอืม
พอมัดจะมานี่ผมเบ็ดหลบนิดเดียวแค่นี้
อืม
ผมเสียดายวิชามวยไทยที่ผมเรียนมากับนักมวยดังๆในประเทศไทยเยอะมาก
แต่ก็ไม่ได้สอนเลยตอนนี้
ก็สอนหลายคนอยู่ก็อย่างนพเดชนี่ผมก็สอนอย่างหลายคน
อืมนพเดชคฤหาสน์
เขาเรื่องหาสอนไม่ได้เพราะนี่เก่งมาก
<laughs> เก่งไม่ต้องไปสอนมาแล้วอืม
เก่งเก่งไม่ต้องสอนมันเก่งเกินไปมีแต่บังคับให้มันซ้อม
อืม
<laughs> ผมก็ดูแลถามที่พวกไอ้ปูจ๋าทางด่วนพวกนี้รักผมทุกคนซ้อมเสร็จไปนั่งกินอะไรผมเลี้ยงหมด
อืม
ไม่ใช่ได้จากยาอังหมอรู้จักยาอังหมอไหม
รู้ฮะ
นั่นละแกให้วันละสองพันผมก็ได้กัน จากแกบางทีก็เล่นมวยได้ก็เอามาเลี้ยงหมด
แล้วนี่ตอนนี้พี่ตีก็หลักๆนี่คืออยู่บนอย่างเดียวเลย
ตอนนี้ผมซื้อบ้านที่อุบลไว้หลังหนึ่ง
อืม
แต่บ้านของผมก็มีอยู่แล้วหลัง
ตอนนี้ยังยังยังอยู่ในวงการมวยเปล่ายังดูมวยอยู่
แล้ว
ผมไม่ดูผมผมเบื่อ
ป่ะ
อืม
ผมเบื่อตรงที่ว่ามัน มันไม่ต่อยกันมันยืนคนละมุม
อ่ายกห้า
แล้วก็ลำวงผมเห็นแล้วมันมันไม่ใช่ว่ามีทีวีอันเดียวนะทีวีสีช่องเจ็ดยังทำเหมือนกันไปหมดทุกทุกช่องผมปิดเลยผมไม่ดู
อันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มของมวยไทยห้ายกนะ
ฮะ
เพราะสี่ยกนั่งต่อยกันมายังไม่รู้แพ้ชนะ
บางบางที
แต่
ตั้งแต่
ยกห้ามายืน
ยกห้ามาลำวง
ยกสี่แล้ว
คนละมุมนะอันเนี้ยมันจะเป็นทำให้วงการมวยเสื่อมเสื่อม
เสื่อมซ้อมแต่ทีนี้มันไอ้บ้าใครดูก็มีระบบมือ
มัน ถึงเวทีไอ้พี่เลี้ยงไม่บอกเซียนมวยเขา
ใช่
ก็มันมันก็คน
ใช่ก็นี่แหละก็จังว่าเราต้องแก้ไขจุดนี้
ก็ หลักๆพี่เลี้ยงนักมวยฟังพี่เลี้ยง
ครับ
พี่เลี้ยงมองบนล็อกเซียนบอกไม่ให้เข้าก็คือไม่ให้เข้า
ครับ ใช่ใช่
เออก็เลย
พี่เลี้ยงก็จะบอกไม่ให้เข้า
แล้วมันไม่ใช่บอกคนเดียวนะบอกทั้งสองมุมทีนี้บอกสองมุมมันก็ไม่ต่อยกันดีทีนี้
มันก็ไม่ต่อยกันสามนาที
แล้วไอ้พี่ไอ้
มันยืนเต้นกัน
แล้วไอ้พี่ไอ้กรรมการก็เป็นเฉยเหมือนกับคน
ก็เฉย เตือนแล้วก็จบเตือนแล้วก็แล้ว
เตือนก็ไม่จบเตือนมันต้องหยุด
มันมัน
หยุดหนึ่งหยุดสองหยุดหยุดสามก็ต้อง
เตือนแล้วไม่เด็ดขาด
ผมว่ามันก็แก้ยากนะไอ้จุดเนี้ยเพราะมันเป็นมาเป็นสิบปีแล้วตอนนี้นะไอ้
ไล่ลง มันก็พูดยากมัน ตอนนี้มันมันมัน
ห้ายกแล้วยกห้ามึงไม่ต่อย
ครับครับ
ไม่ต่อย
กันเต้นเนี่ย
บางบางทีเต้นตั้งแต่ยกสี่ปลายยก
กันใจ
อืม
ก็เริ่ม
ไม่งั้นไม่ได้หรอกถ้าทำอย่างนี้ต่อไป มวยไทยเราก็จะไม่มีใครอยากมาดู
เอาโอเควันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ตีเอาไว้แค่นี้นะ
ครับอยากได้อยาก
แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้ายังไงผม
ครับสวัสดีครับ
อยากรู้อะไรผมมาถามใหม่อีกทีนึง
มาถามได้เลย
อืม
ผมอยู่วงการมวยมาตั้งแต่เด็กผมอยู่กับนี่ไปชั่งน้ำหนักต้องพาไปชั่งน้ำหนัก
อืม
แล้วก็นักมวยผมรู้หมดเลยวิธีการผมอยู่ย่างมอนี่รักผมมากที่สุดแกให้ผมทุกวันวันละสองพันบาท
สมัยเยอะอยู่
แกให้ทุกวัน
สามกว่านี่
ให้มาผมก็เอามาเลี้ยงเด็กๆทุกวัน
อ่าโอเควันนี้เราคงพอแค่นี้
โอเค
มารู้จักประวัติพี่ตี๋ซ่าพอประมาณนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใน อี พี หน้านะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตีครับ
ครับขอบคุณ
ครับพี่
ขอบคุณ
มากขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรก็บอกเออ
ครับผม